สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับน้องพรพระบ้านอีกเช่นเคยนะคะ เรามาเจอกันใน อี พี ที่ ห้าสิบสอง แล้วนะคะพี่ๆ อี พี ที่ ห้าสิบสอง แล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะคะ น้องพรก็จะได้มีกำลังใจนะจ๊ะทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะ สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สนใจแต่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรมาหาน้องพรได้อีกเช่นกันนะคะ ทางร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า ขายจริงส่งจริงนะจ๊ะ ตรงปกไม่จกตานะจ๊ะ ไลฟ์องค์ไหนก็ส่งองค์นั้นนะจ๊ะ ร้านน้องพรขายจริงส่งจริงนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่าน้องพรจะได้อะไรมาบ้างเนาะ วันนี้ก็ได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยนะคะ วันนี้น้องพรขออนุญาตไปไวนิดนึงนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ แคปรูป ส่งรูปแอดไลน์นะคะ ส่งรูปเพิ่มเติมกลับมาหาน้องพรได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องน้องพรก็จะแอดไลน์ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะคะ รายการที่หนึ่งจ้า รายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะจ๊ะ รายการที่หนึ่งก็เป็นพระหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ พระหลวงพ่อเงินจ้า พระหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชมกันชัดๆกันเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรมาหาน้องพรได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองก็เป็นพระหลวงพ่อเงินอีกแล้วนะคะ พระหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยจ้า อันนี้องค์ที่สองนะคะพี่ รายการที่สองนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นภาพด้านล่างนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ รายการที่สามนะจ๊ะ รายการที่สาม รายการที่สามก็จะเป็น พระเหรียญพระพุทธยืนนะจ๊ะ พระเหรียญพระพุทธยืนนะคะ เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลย อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะพี่ๆ ภาพด้านหน้านะจ๊ะ ทางร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้ะ ขายจริงส่งจริงนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ ภาพด้านหลังก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะ ภาพด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่จ้า รายการที่สี่ก็จะเป็น พระหลวงปู่ทวดนะจ๊ะ พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยจ้า มันจะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะ ต่อไปเป็นด้านล่างนะจ๊ะ โอ้ นี่เลยที่น้องพอรู้เพราะว่า เขาเขียนไว้ว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยจ้า ต่อไปเป็นรายการที่ ห้า รายการที่ห้านะจ๊ะ อันนี้พระเก่าเลี่ยมเงินนะจ๊ะ พระเก่าเลี่ยมเงินนะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะ สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยจ้ะพี่จ๋า ลองทักเข้ามาพูดคุยทักทายสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะพี่ พระเหรียญเก่าเลี่ยมเงินนะจ๊ะ ภาพด้านหลังนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ ทางร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ขายจริงส่งจริงนะจ๊ะ ตรงปกไม่จกตาจ้า ต่อไปเป็นรายการที่หกนะจ๊ะ รายการที่หกก็จะเป็นพระปิดตาจ้า พระปิดตานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะพี่จ๋า ภาพด้านหน้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังจะมียันด้วยนะจ๊ะพี่ น้องพรก็ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ น้องพรขออนุญาตเรียกว่าพระเก่าไม่ทราบที่แล้วกันจ้ะ พระเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยจ้า ก็จะประมาณนี้เลยจ้า รายการที่เจ็ดนะจ๊ะ รายการที่เจ็ดจ้ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระปั๊มนะจ๊ะ เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ พระเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะ ต่อไปเป็นด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋า ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ที่ร้านน้องพรขายจริงส่งจริงนะจ๊ะพี่ ขายจริงส่งจริงนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เสียงดังต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ เพราะว่าเสียงรถดังนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าจ้า เอ้ยไม่ใช่ขอขอประทานอภัยค่ะพี่ๆ รายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดนะจ๊ะ เป็นเขี้ยวเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ เขี้ยวเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ พอดีเจอรถเสียงดังไปนิดนึงก็เลยเพี้ยนไปเลยต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยจ้า เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ เก่าไม่ทราบที่จ้าสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะที่ยังไม่เคยเช่าบูชาพระจากน้องพรไปไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ น้องพรที่ร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่ว่าขายจริงส่งจริงนะจ๊ะพี่ ขายจริงส่งจริงนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบหรือว่าสนใจนะจ๊ะ สามารถทักไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลย ส่วนพี่ๆท่านใดนะจ๊ะที่ไม่สะดวกแอดไลน์เนาะ ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรหาน้องพรได้เลยจ้ะ เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจเนาะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าบางทีน้องพรอาจจะอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะส่องให้พี่ๆดูไม่ชัดนะจ๊ะส่องให้พี่ๆดูไม่ชัดเนาะมือไม้สั่นบ้างอะไรบ้างเนาะก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะต่อไปเป็นรายการที่เก้าจ้ารายการที่เก้านะจ๊ะรายการที่เก้าคือพระหลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินจ้ะพี่พระหลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินจ้า เผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยจ้า ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้คือภาพด้านหน้านะจ๊ะพี่ ภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะ ต่อไปก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋าภาพด้านหลังนะจ๊ะ ภาพด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยจ้า ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ รายการที่สิบจ้ารายการที่สิบนะจ๊ะรายการที่สิบเป็นพระหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพระหลวงพ่อเงินจ้า เขาเขียนไว้แบบนี้นะจ๊ะพี่ เขาเขียนไว้แบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยจ้า ภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะต่อไปเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ ภาพด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยอันนี้เขาเขียนไว้ว่า หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่เดี๋ยวเรามาดูภาพด้านล่างกันบ้างเนาะ ภาพด้านล่างก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่ภาพด้านล่างก็จะประมาณนี้เลยจ้า เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะสามารถโทรเข้ามาได้เลยจ้าขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะต่อไป ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะจ๊ะรายการที่สิบเอ็ดจ้าเป็นพระ พระเหรียญเก่าไม่ทราบที่แล้วกันเนาะน้องพรขออนุญาตเรียกว่าพระเหรียญเก่าไม่ทราบที่แล้วกันจ้าเพราะว่าน้องพรก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะจ๊ะได้มาแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะพี่ ภาพด้านหน้านะจ๊ะ เผื่อมีที่พี่พี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ ที่ร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆ ที่ร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ ขายจริงส่งจริงจ้า ตรงปกไม่จกตานะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้แล้วกันนะจ๊ะ ต่อไป ต่อไปเลยแล้วกันนะคะ เป็นรายการที่สิบสองจ้า รายการที่สิบสองนะจ๊ะ เป็นพระเนื้อเงินเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ พระเนื้อเงินเก่าไม่ทราบที่จ้าเดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยนะจ๊ะไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะพี่ แต่รู้ว่าเป็นเนื้อเงินนะคะ เพราะว่าคุณลุงเขาบอกว่าเป็นพระเนื้อเงินนะคะถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไป ต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบสามนะจ๊ะ รายการที่สิบสามก็จะเป็นพระ พระเหรียญหล่อเก่าหรือว่าพระหล่อเก่าแล้วกันนะคะน้องพร ถ้าน้องพรพูดผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะจ๊ะ เป็นพระหล่อเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยจ้า รายการนี้เป็นรายการที่สิบสามนะจ๊ะ รายการที่สิบสามจ้า พระหล่อเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะก็จะประมาณนี้เลยจ้า อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ สามารถโทรหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ที่ร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆที่ร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยจ้า รายการที่ สิบสี่นะจ๊ะพี่จ๋ารายการที่สิบสี่นะจ๊ะรายการที่สิบสี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลี่ยมพลาสติกเก่านะคะ พระหลวงพ่อเดิมเลี่ยมพลาสติกเก่าจ้าถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งใหม่และเก่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะน้องพรก็จะได้มีกำลังใจ ลงคลิปใหม่ๆแล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรด้วยนะจ๊ะ ฝากช่องน้อยๆน้องพรพระบ้านไว้สักช่องหนึ่งนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะพี่จ๋า ภาพด้านหน้านะจ๊ะน้องพรได้มาแบบนี้เลยนะคะอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้าเลยจ้า ภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปเป็นด้านหลังนะจ๊ะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่จ้ารายการที่สิบสี่นะจ๊ะพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลี่ยมพลาสติกเก่านะจ๊ะพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลี่ยมพลาสติกเก่านะจ๊ะพี่ๆภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะจ๊ะเพราะว่ากรอบค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะคะพี่ๆ กรอบค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะจ๊ะ รายการที่สิบสี่จ้า รายการที่สิบห้านะจ๊ะรายการที่สิบห้านะจ๊ะเป็น เต่าหินแกะเก่านะจ๊ะเต่าหินแกะเก่านะจ๊ะเห็นลุงเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะจ๊ะหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะคะถ้าน้องพรพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะน้องพรก็ จำที่ลุงเขาบอกมานะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะพี่นะเดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยจ้า ภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะพี่นะ เผื่อมีพี่ท่านใดสนใจนะจ๊ะสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ เผื่อจะมีองค์ไหนถูกตาต้องใจนะจ๊ะ เผื่อจะมีองค์ไหนเนาะถูกตาต้องใจนะจ๊ะพี่จ๋า ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจเนาะเดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึงนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ เผื่อจะมีองค์ไหนถูกตาต้องใจเนาะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยจ้า เผื่อจะมีองค์ไหนถูกตาต้องใจพี่ๆเนาะสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ รายการที่สิบหกจ้ารายการที่สิบหกก็จะเป็น พระสมเด็จนะจ๊ะเลี่ยม พลาสติกเก่านะจ๊ะพระสมเด็จเลี่ยมพลาสติกเก่าภาพไม่ชัดชัดไม่เอ่ยถ้าไม่ชัดยังไงก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะเผื่อจะมีองค์ไหนถูกตาต้องใจพี่ๆบ้างเนาะถ้าถูกตาต้องใจองค์ไหนก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยจ้า อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะพี่จ๋าภาพด้านหน้านะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ต่อไปเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะภาพด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยจ้า ที่ร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ที่ร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะขายจริงส่งจริงนะจ๊ะขายจริงส่งจริงจ้ะมีส่งของทุกวันนะจ๊ะสามารถเช็คเครดิตได้นะจ๊ะ รายการที่สิบหกนะคะรายการที่สิบหกนะจ๊ะเป็นพระ สมเด็จเลี่ยมเลี่ยมพลาสติกเก่านะจ๊ะต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดจ้ะรายการที่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะน้องพรก็ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะจ๊ะน้องพรก็ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจถูกตาต้องใจก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยจ้า ถ้าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์นะจ๊ะสามารถโทรเข้ามาหาน้องพรได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ รายการที่สิบเจ็ดนะจ๊ะพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะเผื่อจะมีพี่ๆท่านใดถูกตาต้องใจเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะจ๊ะรายการที่สิบแปดจ้า รายการรายการที่สิบแปดนะจ๊ะเป็นพระหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพระรูปหล่อหลวงพ่อกวยจ้า เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยนะจ๊ะ รายการที่สิบแปดนะจ๊ะเป็นพระหลวง รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ๆพระรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะจ๊ะ นี่ที่น้องพรรู้เพราะว่ามีชื่อนะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะจ๊ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยจ้าต่อไปเรามาดูด้านล่างกันบ้างนะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่สิบแปดจ้า สำหรับคลิป อี พี ที่ห้าสิบสองก็จะมีประมาณนี้เลยนะจ๊ะส่วนพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะจ๊ะ ก็สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งใหม่และเก่าที่ยังไม่ได้กดติดตามนะจ๊ะฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพร ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้พี่ๆได้รับชมกันและเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิป อี พี ที่ห้าสิบสองก็จะมีประมาณนี้เลยจ้า ฝากพี่ๆดูให้จบไลฟ์ด้วยนะสำหรับคลิป อี พี ที่ห้าสิบสองก็จะมีประมาณนี้เลยจ้าสวัสดีจ้า